คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่พลังบางอย่างในตัวคุณกลับส่งเสียงดังกว่านั้น เสียงของสิ่งที่คุณไม่เคยพูดออกมา อาจกลายเป็นพลังที่กดทับ จนคุณรู้สึกไม่เป็นตัวเอง บางคนเก็บเงียบไว้ จนลืมไปว่าตัวเองรู้สึกยังไง บางคนอดทนไว้จนกลายเป็นความเหนื่อยล้าที่ลึกมาก และนั่นแหละคือเสียงจากพลังชีวิต ที่กำลังขอให้คุณได้ฟังมัน เสียงที่บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเงียบเพื่อให้ใครรัก คุณไม่จำเป็นต้องซ่อนพลังชีวิตของตัวเอง วันนี้ให้พื้นที่ตัวเองได้ยินเสียงนั้น และส่งคลื่นใหม่ออกไป ไม่ต้องพูดให้ใครเข้าใจ แค่คุณได้ฟังตัวเองอย่างแท้จริง นั่นคือการคืนพลังที่คุณลืมไป เพราะพลังของคุณไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณพูด แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆ จาก Lek Joyara ผู้สร้างพลังใหม่